สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้วันนี้เราก็มาหาข้าว ทานมื้อค่ำ เดินชมบรรยากาศหน่อย นี่ เข้ามาก็เห็นบ่อปลา นี่ ร้านลาบบัวใหญ่ เมนูแนะนำของร้านเพื่อนๆ เมนูแนะนำเป็ดสะ ปลาช่อน ตัวใหญ่ๆ บรรยากาศมุมครัวนะฮะมุมนี้มุมครัวนี่ บ่อน้ำ โอเค บรรยากาศมีห้องรับรองนี่เป็นห้องแอร์ใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเค
ห้องรับรอง
มีจองนี่อ๋อ6 ชั่วโมง
ถ้าจองก็ต้อง
ชั่วโมงละ ห้องคาราโอเกะนะครับ ห้องรับรองคาราโอเกะค่าบริการชั่วโมงละ100ต้องจองนะฮะต้องจองเพื่อนๆนี่บรรยากาศ มีให้นั่งแบบหลายมุมเพื่อนๆมุมนั่งแบบกลางแจ้ง มุมนั่งแบบกลางแจ้ง มุมนั่งแบบ เป็นห้อง เป็นห้อง ส่วนเรานั่งมุมซุ้มซุ้มก็เป็นตัวยู ซุ้มนะฮะ โอเคนี่มุมครัวครับเพื่อนๆโอเคเรา ได้มุมแล้วอันนี้มุมลูกค้านั่งแบบครอบครัว นี่เขามีของเล่นเด็กด้วยเพื่อนๆของเล่นให้เด็กๆเข้ามาในร้าน นี่ ชิงช้า เด็กๆนั่ง โอเค นี่เราได้ซุ้มแล้วพี่นั่งอยู่ซุ้มนี้ เราสั่งเมนูไปแล้วอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเมนู เป็นส่วนตัวดีเพื่อนๆเมนูเขาก็ไม่แพงนะนี่ดูราคา90นะฮะอย่างละ90นะพวกลาบพวกยำ นะฮะ เมนูไม่แพง โอเคมีตัวชาร์จแบตให้นะครับไฟให้ ทานเสร็จก็ ถ้าเมาก็นอนเปลเลยนะฮะเพื่อนๆร่มรื่นดีนี่มีไหน้ำให้ด้วยพี่ นี่ เขามีเวทีด้วยเพื่อนๆ นี่เขามีเวทีด้วย เวทีดนตรี ทุกวันศุกร์เสาร์ ดนตรีสดอ๋อ ทุกศุกร์ เสาร์ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์เพื่อนๆวันอาทิตย์ นี่บรรยากาศนั่งเป็นส่วนตัวเลยเพื่อนๆนั่งเป็นส่วนตัวเลย สวยงามสวยงามธรรมชาติ โอ้ เขาเปิดไฟนะฮะตอนนี้เขาเปิดไฟสวยงามเดี๋ยวเรามาดูเมนูนี่นะฮะนั่งแบบครอบครัว เดี๋ยวเรามาดูเมนู นะฮะ เขาก็จัด ต้นไม้ เป็นซุ้มๆ ต้นอะไรเพื่อนๆรู้จักป่ะ ธรรมชาติดีธรรมชาติดี หลายๆมุมนี่เด็กน้อยเล่นของเล่นนะเพื่อนนะโอ้ บรรยากาศ แบบ ส่วนตัวเนาะแบบโล่งๆนั่งคุยเรื่องงาน ก็ ครัวก็อยู่มุมนี้เพื่อนๆเนาะ จิ้มจุ่มบรรยากาศอยู่ที่ร้านลาบ บัวใหญ่ จังหวัดโคราช นะฮะยังอยู่ในเขตของอำเภอเมือง นะฮะนั่งแบบผ่อนคลายนะครับแนวครอบครัว เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนี่ซุ้ม นะฮะแนวซุ้มเลือกได้ อาหารดูแล้ว ไม่ถือว่าแพงเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติของเขาโอเคนะครับจากป๋าจอร์จอินดี้ อ่ะกับข้าวเรามาแล้ว 2-3 รายการรายการแรกก็ตำ บักอุ้งนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น เนื้อแดดเดียวโอ้สีเข้มเลย นี่ก็เซตผักนะครับเพื่อนๆเซตผัก โอเคแล้วนี่ก็เป็น น้ำจิ้มแจ่วเขาเนาะ ไม่รู้ มันต้องเป็นขมกับเปรี้ยวแน่แหละเพื่อนๆอ่ะ บรรยากาศ แบบเบสิกเลยเพื่อนๆบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศ เขาบอกว่าเมื่อวานศุกร์เนี่ยลูกค้ามาเมื่อวานซืนเนี่ย เต็มโต๊ะเลยดูไม่ทันเลย อันนี้มุมครัวเพื่อนๆมุมครัว เขาบอกว่า จุคนประมาณ30 คนได้โอ้นี่ห้องรับรองเพื่อนๆเป็นห้องคาราโอเกะส่วนตัว ครับเผื่อใครจะจัดเลี้ยงจัดอะไรจองนะฮะ แจ้งจองเพื่อนดูนะการจัดของเขาเบสิ